เปิดคลิปไงดีวะ
อ้าว ก็สวัสดีเหมือนทุกๆครั้ง อ้าว
เสียงมันคน <coughs> เสียงมันคนตัดหญ้า
เสียงเหมือนคนตัดหญ้า
แหม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะเราอยู่กันในเกม Garfield Kart นะเป็น ซีรีส์กาฟิลที่เอามาขับรถนะครับผม
ซีรีส์กาฟิลที่เอามาขับรถ เอ๊ะ
<laughs> อะไรวะ
มันคือเอาตัวละครในกาฟิล
มาขับรถ
เออ
และขับรถอย่างเดียวไม่พอด้วยเพราะว่ามันซีเรียส
นั่นมัน Furious ไม่ใช่ซีเรียส
เป็นกาฟิลขับรถที่ฟรีซีเรียส
ไม่ใช่ Furious
<laughs> วันนี้มีตัวละครในเรื่องนะครับโอ้โหมากมายหลากหลายมากในซีรีส์กาฟิล ผมเลือกเป็นหนูเลยนะ
เป็นหนู
<laughs>
ทำไมเอาเป็นหนูอ่ะ
รถผม ผมเอารถแดงแล้วกันรถไม่แดงไม่มีแรงที่จะขับ
น้องหมานอน
มานอน
หมานอนใช่หมาง่วงนอน
ง่วงก็ไปนอนเหมือนขับรถทำไมวะ
<laughs>
ง่วงก็ไปนอน
นี่มันอยู่ในความฝันของน้องหมา
ไปนอน
<laughs>
ฝันดี
ทำไมเป็นการฝันที่
แหม
hardcore จังวะ
แหม มาครับโอ้โหจังหวะนี้เอ้ยเบียดซ้ายเบียดขวาเฮ้ยเธอเอ้ยทำไมมันแซงวะไม่หมามันขับรถเก่งเงี้ย
ไปแล้ว
วีไปแล้วเธอรอก่อน
ไม่รอหรอก
ตรงนี้มันเส้นแยก
เอ้ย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 เขาไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอาว่ะเอ้ยเขาตก ตกเฉย
โห
เธออุ้ยทำไมเธอไปก่อนเพื่อนเลยวะเอ้ยเธอจ้า บ้าเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไม
เออ
เธอเก่งอย่างมันก็อยู่ที่สี่เนี่ย
อ้าวอู้
เธอกูอยู่ที่สี่ เลยโอ้ย
สู้ๆไง
แม่งเอ้ยเธอกูทน อ้าวแม่งเอ้ย เธอเปลี่ยนด่านได้ไหม
ทำไมอะ ทำไมอะ
<laughs> จะถามอีกกูอยู่ที่ห้าเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยอะไรวะ
ตามไหนตามนั้น
ตามไหนตามนั้นอะไรไม่ได้ไม่นับ
ไม่นับเหรอโอ้ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เปลี่ยน ด่านนี้ไม่ เรียกว่าไงนะด่านนี้มัน
ยาก
ไม่ได้ยากหรอกสีสันมัน ไม่แบบจะลงใจอ่ะ
ซีซั่นไม่จะลงใจ
อยากได้สีที่แบบว่ามันดูดีนิดนึงอ่ะสีนี้เลยนะ
โอเคเขาเล่นตัวเดิม
ผมเปลี่ยนรถแล้วนะรถไม่แรงก็ขับไม่ได้เหมือนกันต่อให้สีแรงผมว่านี้กัน smooth ดี เขาเรียกว่า
โอ้
มาตรฐาน
มาตรฐาน
ใช้คำว่าอะไรดีอะ
สมมาตร
<laughs> แอนมันแมนโอ้เสียงอย่างเร่งแต่โอ้ความเร็วแค่นี้
สุดยอดว่ะ
อ๋ออย่าติดโอ้ดิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยับไม่ได้ช่วยด้วย
<laughs> ไปแล้วออกนอกไปแล้วนอกสนาม
ช่วยด้วยโอเค
โอ้ จังหวะนี้ที่สองนะคุณผู้ชมฮะปล่อยเพชรไปเลยโดนกูบอกว่าโดนเอ้ย
แม่งเอ้ย
นั่นไง โอ้สวยๆ
เอาไปดิ
เอามันปล่อยได้ด้วยเหรอ นี่ปล่อยพายตรงนี้ <laughs> โดนบอกเลย
โอ้ ย
โดนแน่นอน
โอ
โอ้
อะไรเนี่ยเอาไปเลยใครอยู่ไม่มีใครอยู่
easy เขาสวย เขาสวยว่ะยูโอ มันลักพาตัวแม่งใครนำหน้าวะเนี่ย
วาย วายไปแล้ว
บอดเหรอ โอ้ยเออตรงนี้ดิฟแอนแม่แมนโอ้ยรถกูแรงแต่ไม่แซงไม่ได้เลยวะ
เขายังรอดอยู่เขายังรอดอยู่
รถก็แรงแต่ทำไมแซงไม่ไปเธอรอด้วยเบรกอย่าเบรก
ไม่เบรกไม่เบรก
อย่าเบรกถอยหลังเธอรอกูด้วย รอก่อน
ไม่รอโอ้ย
เอาว่ะตีตื้นตีตื้นแซงเฮ้ยเฮ้ยมันสลับ
เอาเหรอ
จอ สลับจอเธอ
ฮะ
เขาจะไม่ยอม เอ้ยสลับจอโอ้ยสลับจอโอ้ยสลับจอสลับจอเอ้ยบล็อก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 กลางบล็อก
โอ้ย แม่งเอ้ ย
กลาง
body block body block
ดิฟ ดิฟเอ้ยหักมาเขาได้2อันว่ะเธอ
สุดละ สองอัน
โดนเขาแน่เอ้ยใช้เลยจังหวะนี้ยังไงยังไง body block body block เอ้ย
เอ้ ย
body block โอ้ยบล็อกบล็อก
โอ้ยแย่งเว้ย
บล็อกบล็อกบล็อกไป
ไอ
ยังไง้
บล็อกอะไรบล็อกอะไร
ยังไง ยังไงคุณยังไงคุณ
บล็อกอะไร
แซงเข้าที่3
เอ้
เอ้ยลาวทีบล็อกไว้บล็อกไว้โอ้ย
ย ทำไมคุณนี่ไม่ได้เลย
อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับคุณครับ
อะไรล่ะครับคุณครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเธอรอกูก่อน
โอ้ย
นี่อะไรล่ะมันแผนมันแผนบอกเอ้ยใครมันหลับง่วงเฉยเลย
โอ้ย อ้าวง่วงนอน
โอ้ยง่วงก็ไม่นอน วางพายไปตรงนี้ <laughs> โดนสวยโอ้โหจังหวะนี้คุณผู้ชมไง
คุณก่อน
ถือว่า
โอ้ยโดนอะไรอีกเนี่ย
ท <laughs>
โอ้ยไม่ให้ไม่ให้ไปดิมาดิ
ำได้ดี
มาดิ
วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ
เอาดิ เอาดิโอ้โหมันแรงกว่า
โอ้โห เธอก็ชนะเชื่อเขานี่ไงเธอได้คาถาเธอจะได้เปลี่ยนด่าน
อ่ะไม่ต้องใช้
อ้าวไม่ได้ เขาต้องรีบหนีเดี๋ยวเธอมาเปลี่ยนกันแล้วเขาจะแพ้
เขาไม่ถึงหรอกเอาจริง
ถึงรู้ได้ยังไงว่าไม่ถึงไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ไม่ เห็นคุณกรณ์เลย
เอาว่ะเขาชนะว่ะ
หาคุณกรณ์ไม่เจออ่ะ
เขาปล่อยคันเร่งเลยว่ะ <laughs> สุดจัด3 2 1
ไป
แหมนั่นแหม บอกเลยว่าโอ้ ยบอกเลยว่าเธอต้องโอ้
<laughs> ไปไหนอ่ะ โอ๊ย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 
ยออกนอกเลนออกนอกเลนเฉยเลย
เอ้ยคุณกรณ์แย่งอ่ะ
ยังอะไรอะไรล่ะคุณอะไรล่ะครับคุณครับจะถ่ายมองจอโอ้ย
ออกไปแล้วอ่ะ เออ
จุกไม่ทัน บ้าเอ้ย
เอ้ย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 
เอ้ยเกือบโดนหินเกือบโดนหินไหมฮะเอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยคุณก่อ
คุณโกนอะไรคุณผู้ชนโอ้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 ชนโอ้ย
น ไปบล็อกใครเนี่ยเอ้า
ชนทั้งตี้เลยแล้วเนี่ยอันนี้มันด่านอะไรวะเนี่ยดิฟ
โอ้ ไอที่หนึ่งเลย
เอ้ยที่หนึ่งอะกูโว้ย
ไปแล้ว
อะไร วี ชนกันด้านด้านเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหกูเรียกประกันนะ
เรียกประกันว่ะ
ฮะ เนี่ยชนกูอย่างนี้กูเรียกประกันนะครับชนแล้วหนีอะชนแล้วชิ่ง
ไม่ได้หนีเหอะ
โอ้โหคุณครับคุณชนแล้วหนีผม ชนแล้วหนีอย่างงี้ไม่ได้ไม่ยอมไป ปั้ง
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ไปแล้วชน
โอ้ยไม่โดน
ชนแล้วหนี ดูจังหวะดีๆนะเราลาวสองเลยนี่หว่าเราชนะแล้ว
เอ้ยยื้อยื้อ
คุณจะ สปริงเข้าเส้นชัย
ยื้อยื้อยื้อ เฮ้ย อีกนิดนึงคุณกวนทำไม
อ้าว อ้าว อ้าวไม่ได้ชนะเหรอ
ไม่
เอา เอ้ยก็นึกว่าลาวสาม
โถ่เอ้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ย
แย่จัดเลยครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมโอ้มันไปนู่นแล้ว โอ้แล้วลาวสุดท้าย
คุณกรหยุดทำไมอ่ะ
อะไรวะเนี่ยก็นึกว่าหมดรอบแล้วอะ อะไรวะ เอาไปเลยเอาไปกินเอาไปวิทรายไปกินนะ
โอ้อีกแล้วเหรอ
ฮะ ฮะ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 เอาไปอีกรอบหนึ่งเฮ้ยยังขึ้น
เอาไปอีกรอบอ่ะ
ยังขึ้น
เอาไป
เฮ้ยเฮ้ยยังไงเอ้ยเล็งกูทำไมเนี่ย โอ้โห บอกเลยนะถ้ากู ไม่หลงข่าวเมื่อกี้นะชนะแล้วชนะไปแล้วโอ้โหถือว่าอ่อนให้
อ่อนให้ว่ะ
ถือว่าอ่
อ่อนให้เฉยเลย
อน ถือว่าอ่อนให้นะถือว่าอ่อนให้นะตรงนี้ใครดีใครได้คุณผู้ชมฮะ
ใครดีใครได้ใครดีใครได้
โอ้ย บ้าเอ้ย
เข้าวงในอะครับ
เลยกูเข้าไปแล้วยังเล็งกูอีกโอ้อะไรอ่ะ เขา
เขาว่าอะไรเขาอะไร
ไม่ได้พลาดเพราะว่าเขาพลาดนะน่ะฮะ
พอผ้านั่นแหละ
ไม่คุยบอกเลยว่าด่านนี้ ตกกันยับยับอ่ะเขาจะไม่ตกเว้ยเพราะว่าเขา สมมาตร แหม
สมมาตร
เงี้ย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 จังหวะนี้เราต้องโค้งวงในคุณผู้ชมฮะเป็นไงโอ้ยแม่งกูโดนเบียดโอ้ยเบียด
เฮ้ย
เบียดเก่งจังวะฮะ
โอ้ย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 ไปมันไปข้างนอกว่ะ
เบียดเก่งเนี่ย เอาว่า ตกกันละนาวนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรายังได้อยู่บอกเลยเราที่หนึ่งอะ
เขาเลือกรถมาผิดคันน่ะ
ไม่เกี่ยวกับรถละเกี่ยวกับฝีมือจังหวะเนี้ย
ไม่เมื่อกี้เขาจี้ตูดตัวอื่นแล้วมันก็แบบ
จี้ตูด จี้ตูดเหรอจะไปจี้ตูดใคร ฮะ
เนี่ยอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
<laughs> ไปแล้ว
ไปนอนกันซะให้หมด
โอ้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 แล้วหลับออกนอกออกทางหลับออกนอกออกทางอุ้ยอุ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ถือว่ามาทางลัดแล้วกันนะเราน่ะโอ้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 แล้วกูเป็นไรนะโอ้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 เขาจะไม่ตกเว้ยเพราะว่าเขา
เราหนะวะ
สมมาตร อะไรวะเนี่ยหลับทีกูสลบ
ไอ้คุณกรณ์
สลาย อ้าวอยู่ที่โหลเฉยเลยโอ้โห หลับทีนี่มันอนุสงส์ขนาดนี้เลยเหรอนะพิษสง
อนุส่งว่ะ
<laughs>
ไอ้ล่วงล่วงล่วงแม่
อนุสงส์นี่
โอ้ย
โอ้เธอถ้าเธอไม่หลับใส่เขานี่เขาที่หนึ่งแล้วเนี่ย เขาก็จะอยู่ที่หนึ่งแม่งไอ้ตกน้ำ
ถ้าเขาไม่ได้ที่หนึ่งเธอก็จะต้องไม่ได้ที่หนึ่งด้วยกัน
อยู่ที่โหลเนี่ย เธอ กูแพ้แล้ว
<laughs> ที่โหลจริงว่ะ
โอ้ยหลับทีนี่กูเสียศูนย์กูน็อก กูเสียศูนย์ไปหมดแล้วเอ้ยศูนย์ละเด้อนี่เอาผ่าน
เฮ้ยคุณก่อ
นี่อะไร
น
โอ้ อย่ามา
ที่สามเลยอ่ะ
นี่โอ้โหอะไรล่ะครับคุณ มาแบบว่าไม่พอใจคุณกรณ์นะชื่อคุณกรณ์หรือคำด่าวเนี่ย <laughs> ไม่รู้แล้วอะไรวะ เอ๊ะ
โอ้ย
เนี่ยคุณกรณ์
แอบ มันหลอกหนู
มันจะหลอกอะไรล่ะแค่เห็นอยู่ว่ามันบัง โอ้โห
ไม่
เกมนี้มันไม่ได้มีฉากลับซะหน่อยที่จะได้แบบไปแล้วแบบทางลัด อะไรของคุณครับเนี่ย โอ้โห สู้ๆนะทันอยู่แล้วแต่ได้ที่โหล เนี่ยได้พุ่งมาโอ้โหกินพาย โอ้ยนี่ไงก็ที่เจ็ดแอนไปแล้วคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ ที่4 3ขึ้นหน้าแซงไปที่2นะเราริบวงในนะโอ้ยบอกเลยว่าใกล้จะขึ้นที่1แล้วเอา item ก่อนนะ ได้ item มาปุ๊บเรา drift หักไปนี่มันปล่อยพายมาโชคดีที่เรา drift วงในมากๆในจัดๆนะเราเลยรอดแต่ตรงนี้เราผมว่าผ่าน ไม่เอ้ยเกือบเสียวเสียวเหลือเกิน เอ้ยถือว่าใช้เร็วไปหน่อยนะนาย
แม่
คุณใช้เร็วไปหน่อยโอ้ตรงนี้ไอเอเลี่ยนนะเราต้องเอ้ยบอกเลยว่าเสียบไปผ่าน
ถ้าไปทางเดียวกันนะ
ได้อยู่ทางเดียวกันอ่ะนะเอ้ย
เขาอ่ะชนะไปแล้ว
นี่พูดไปแพ้มากี่ตาแล้วนะคุณเอ้ยแง่แง่แง่ แง่
ต่อยนะ
เอ้ยเอาเด้โอ้ยศึกชิงลูกหนังมหากาพย์ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับเราจะรีบแซงเขาคนนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยมี พายติดตามนะครับแล้วเขาก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรนะตัวแดดตัวพุ่งเนี่ย เอ้ย
ไปโดนไหนเนี่ย
มันแดดแน่เลย
ไปแล้
เย
ว
้
เย้ ชนะคนก่อนแล้ว FC
ไปปิดคลิป เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับถ้าชอบอย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ห่มผ้าก่อนนอนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝันดีครับ